ร่วมถกร่วมซักโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
เอาละครับกลับมาที่ยิ่งถก กนกซักนะครับพี่น้องสินค้า OTOP รอฟังอย่างที่อาจารย์บอกจริงๆนะครับเรื่องก็คือว่าท่านรองนายกรัฐมนตรีสมคิดจตุศรีพิทักษ์นะครับกำลังหาแนวทางทำให้นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติได้ซื้อสินค้าชุมชนที่เราเรียกกันว่าสินค้า
ค่ะ
OTOP สินค้าชั้นดีในแต่ละท้องถิ่นนะครับก็ตามนโยบายที่รัฐบาลจะผลักดันให้เกิดการผลิตมากขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเวลาไปเที่ยวที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยเรามักจะไปเจอสินค้าชั้นดี
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะต้องไปซื้อที่นี่ไปซื้อที่อื่นไม่มีนะฮะจะต้องไปซื้อที่นี่แต่บางทีเนี่ยก็มีประเภทที่มาเที่ยวที่นี่แล้วก็ไปได้สินค้าที่ไม่ใช่สินค้า OTOP ดันเป็นสินค้าแบรนด์เนม นะที่ไปซื้อที่ไหนก็ได้แบบนี้ใช่ไหมทางรัฐบาลก็เลยมีความคิดว่าจะเป็นไปได้ไหมที่จะให้ไปซื้อสินค้า OTOP แล้วเนี่ยเอาใบเสร็จมาหักลดหย่อนภาษี
อร่อยอ่ะ
อีกแล้ว
เอาเงินมาล่อกันอีกแล้ว
<laughs> แหม่หน้าเบ้อีกแล้ว
ยังไม่เข้าใจเลย ทุกอย่างต้องใช้เงินล่อหมดเลยเหรอคะคนไทยถึงจะมีความรู้สึกอยากช่วยเหลือสินค้าไทยไม่เอายิ่งเมียไม่ชอบค่ะวิธีการแบบนี้
ไม่ชอบฮะ
ไม่ชอบค่ะที่ว่าจะต้องซื้อ
แต่ก็สนับสนุนไหม
สนับสนุนสินค้า OTOP นะคะแต่เดียนกำลังมองว่าท่านก็คงทำทุกวิถีทางที่จะกระตุ้นให้เกิดการช่วยเหลือสินค้า OTOP เพราะถ้าเกิดเราไม่ช่วยสินค้าของรากหญ้าของเราเนี่ยวันหนึ่งนะคะพวกแบรนด์เนมและห้างใหญ่ๆก็ถูกผูกขาดไปหมด
ถูก
คนไทยก็จะไม่มีโอกาสได้เป็นพ่อค้าแม่ขายกับเขา
ถูก
อันนี้ฉันเห็นด้วยนะคะที่ท่านรองนายกให้ความสนใจกับ OTOP แต่สินค้า OTOP มันไม่ค่อยได้รับการเชิดชูโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปรึกษาหารือว่ามันเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดีจริงหรือเปล่าและแบรนด์มันไม่ดังอะค่ะไม่ทำแบรนด์ให้มันดังซะก่อนละคะจะได้ไม่ต้องไปจ้างเขาซื้อ
ทำแบรนด์ให้มันดังอาจจะลำบากแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดให้เปิดทางไว้ใครไปซื้อสินค้า OTOP ปีหนึ่งซื้อกี่พันมาหักลดหย่อนภาษีทีนี้พี่น้องสินค้า OTOP เตรียมตัวผลิตกันแทบจะไม่ทัน
แล้วพอซื้อเสร็จแล้วก็สินค้ามาเฟี้ยงทิ้งอย่างนั้นเหรอคะ
ทำไมอ่ะมันดูไม่มีคุณค่าเลยฮะ
ก็ไม่รู้ไงคะก็เพื่อจะเอาใบมาลดภาษีก็ซื้ออะไรมาก็ได้ถ้ามันเป็น OTOP นะ คุณคิดในมุมนี้หรือเปล่าล่ะคะ
แต่ผมดูแล้วนะฮะคิด บวกลบคูณหารแล้ว
ท่านรองนายกคะเดียนอยากเห็นสินค้า OTOP เป็นสินค้าดีมีคุณภาพค่ะแล้วก็สร้างแบรนด์ขึ้นมานะคะด้วยวิธีการทางการตลาดของภาครัฐค่ะให้มันโด่งดังทัดเทียมพวกแบรนด์เนมทั้งหลายแหล่นะคะ
มันจะช้าไหมอาจารย์
ไม่ช้าหรอกมัวแต่คิดแบบนี้สิเอาอุปสรรคมาวางข้างหน้าสินค้าคนไทยก็ไม่ต้องเกิดกันพอดี
สร้างแบรนด์ดังให้มันดังเท่ากับโอ้โหกระเป๋าหนังของไอ้นู่นของจากฝรั่งเศสน้ำหอม
แล้วทำไมสินค้าOTOP ต้องทำกระเป๋าเหมือนกับอีแบรนด์ไอ้นู่นอีนี่ล่ะ
สมมุติไงแต่ก็ทำแบบนี้รับรองขายได้ดังไม่ดังไม่รู้ขายได้
แล้ว มันก็อยู่ที่ประเภทของสินค้าไงคะเราต้องพยายามคิดสินค้าที่มีความจำเป็นต่อการบริโภคและมีจำนวนมาก พื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสผลิตสินค้าไงคะ
อืม
เสร็จแล้วก็ให้พี่น้องคนไทยช่วยขายเรียนยังคิดถึงนะคะร้านอาหารไทยที่อยู่ต่างประเทศอ่ะถ้ารัฐบาลทำโครงการดีสักนิดหนึ่งนะคะให้ร้านอาหารไทยที่อยู่ต่างประเทศช่วยจำหน่ายสินค้า OTOP โดยเฉพาะพวก OTOP Food นะคะเรียนว่ากระจายค่ะซื้อกันไม่หวัดไม่ไหว
อ่า อ๋อ ประสานดีๆใช่ไหมขอพื้น่ที่เหมือนกับเขากำลังจะไปขอพื้นที่King
ใช
Power ซึ่งเป็นผู้รับสัมปทานเช่าพื้นที่ขายสินค้าในสนามบินสุวรรณภูมิเพราะ
สร้างที่ขายใหม่เลยให้มันหรูหราแบบ King Power แล้วขายแต่ OTOP เป็น OTOP Land เลย
เออ
ทำไมจะต้องเอาของของเราไปวางเทียบกับอีของแบรนด์เนมฝรั่งหรือคนอื่นที่บ้าเหอะของนอกเขาเข้า King Power เขาจะมาซื้อไหมอี OTOP น่ะ
ใช่เขากำลังจะขอให้ทาง King Power เนี่ยคงเงื่อนไขการสนับสนุนสินค้า OTOP เอาไว้เหมือนเดิมเพราะมีข่าวว่าบางทีเขาอาจจะเปลี่ยนพื้นที่วางจำหน่ายจะทำยังไงให้สินค้า OTOP ของแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านเนี่ยมันไม่ได้โอ้โห5 ปีก็แบบนี้นะ10 ปีก็ยังแบบนี้จะทำยังไงตรงนี้อาจารย์
ก็5 ปียังขายได้จนถึงแบบนี้ก็ต้องขายสิก็ผลิตสินค้าใหม่ๆเพิ่มเติมสิคะ
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะเราจะพิจารณาสินค้าอะไรต้องวางหลักเกณฑ์ดีๆ
อืม
ไม่ใช่ไปเมืองกาญฉันจะกินเห็ดพอไปลาดลีก็มีเห็ดไปเพชรบุรีก็เห็ดอีกจะบ้าเห็ดแข่งกันเพราะรู้ว่าเห็ดขายดีอย่างเงี้ยมันก็ต้องจัดการไปเพชรบุรีต้องกินขนมหวานโอท็อปค่ะ
อืม เออ เดี๋ยวตกลงซื้อสินค้า OTOP แล้วเอามาหักลดหย่อนภาษีเนี่ยยังไม่เห็นด้วยเต็มร้อยแล้ว
ก็ทำเถอะค่ะเดียนไม่ว่าอะไรอย่างน้อยก็เป็นการกระตุ้นใช่ไหมล่ะแต่เดียนก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นการกระตุ้นทำให้สินค้าโอท็อปมีคุณภาพดีขึ้นหรือเปล่า
ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ อ
และภาพลักษณ์ดีขึ้นไหมเพราะเรากระตุ้นแต่ยอดขาย
ืมอืม อ๋ออาจารย์อยากจะให้มันไปด้วยกัน
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อันนี้ก็มีเหตุผลฮะ พูดดีอีกแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
ท่านรองนายกอย่าโกรธเดียนนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้าตอบให้ดีเหมือนเดิม
ค่ะค่ะ
นะช่วงมาตอบคำถามนะพักสักครู่ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
มีคนใจบุญที่รักหมาชอบเอาเศษอาหารมาเทให้หมาจรจัดตอนนี้สุนัขจรจัดยึดซอยแล้ว
ย้ายไปอยู่ที่อื่นสิ
อ้าว
ก็ซอยนี้เขาเป็นซอยใจบุญไงเดี๋ยวหน่อยก็ตั้งชื่อใหม่แล้วซอยฝูงหมา